ดีค่ะมาพบกับโอกกอกนะคะ วันนี้มา ซ้อมเบิงนา อ่ากระปูได้ไหม
มีการเหรอ เช้าอยู่ กูมาให้มันเช้า
นะ เห็นแต่ขามันนี่ รูปละ อันนี้คือรูปูนะคะ ทุกคนนี่รูปู ไม่มันกลับปะกอง รูปูเยอะมาก นี่ได้แล้วหนึ่งตัว ปูนาขาเก เกไม่รู้ รู้รู้ อันนี้วันนี้เรามาสำรวจดูนานะคะ เพราะว่าไม่ได้มานานแล้วตั้งแต่ดำนานะคะ น้ำก็ไม่มี โห สงสัยจะได้หยุดแล้ว ถอนหญ้า หยุดสักวันสองวันนะคะ อ่าเนี่ยพักอันนี้หลายแต่ คือยากคือหลายแท้ละ ไปรอ อืม ผักนี้เยอะมากเลยทุกคน นี่ อืม ได้ลกหญ้าเพิงอะไรนี่ ดูหญ้าทุกคน เยอะมาก อืม อดไม่ได้ ไม่ได้มานาหลาย ตั้งแต่ดำนาเสร็จนะคะ ตั้งแต่ดำนาเสร็จก็ยังไม่ได้มาใกล้เลย แอดอ้อยยังไม่มาใกล้นาเลย เยอะมากอ่ะ ทุกคนดูหญ้า เยอะมาก สงสัยจะได้หยุดงานถอนหญ้าแล้วแหละ เดี๋ยวพ่อนิชาไอ้นั่นก่อน ดูเยอะมาก เดี๋ยวจะไม่ได้ข้าวกินละ ไม่ถอนไม่ได้นะคะทุกคน อ่าผักสะแงงเห็นบ่ อ่าผักสะแงงแกงหน่อไม้อ่ะ เขาเรียกอะไรผักขะแยงนะคะนี่ขะแยงนานะคะนี่ นี่ ชอบมากเลยนะคะ กินกับเขาเรียกอะไรเนาะ กินกับแกงหน่อไม้ไล่นะคะ แบบผ่านะคะ แอดมินชอบมาก แอดออยชอบมากเลย หญ้าเยอะมาก ต้องได้หยุดงานถอนหญ้าแล้วแหละ หญ้าเยอะมาก เดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าวนะคะ ว่าดำที่พันห่างอยู่เนาะ เดี๋ยวเพิ่นแล้วเวียกสกอละจังอันนั้น มันพาเดี๋ยวมาลกหญ้า บ่ได้ได้แบบนี้เสร็จแล้วบ่ได้กินข้าวเพิงแล้วหญ้าหลายแต่ หญ้าต้นอันนี้นะ
เดินก็ยังกระเท่าตาย
ฮะ
เดินไม่ยังกระเท่า
เออ มันกำลังเหลืองล่ะ ต้นอันนี้แล้วนี่นี่ มันโพดดอกกู
งอปีกายเนาะ
เยอะมากทุกคน หญ้า ว่าจะไม่ลงแล้วนะ อดไม่ได้ ไม่ได้จริงๆ ดูยามเย็นนะคะ แสงอาทิตย์ เราพอแม่ใส่ปุ๋ยแล้วบ่ยาจิ๋วเสือ เป็นก่อแล้วของเรา เราพยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยลกหญ้าซะก็เราก็จังซื้อปุ๋ยมาใส่
เชื่อแล้วเชื่อแล้ววาง
บ่ ใส่เมื่อวานถ้าทีละเขียว
เออกระตัวของวางอย่างนี้ใส่มาว่าง
เห็นอยู่กระสอบปุ๋ย บ่ซั้นก็ตอนแลงมาหาลกหญ้า เลิกงานแล้วจังมาลกหญ้า หญ้าโพดเถอะ
น้ำมันหูครับ
หืมให้เทิงเด้อสะปูเห็นแต่ปลายหญ้า
หูคือเดียวละ
บ่
ผักกระแยง
นั่นละงามแท้ใด เนี่ยละเก็บไปใส่แกงหน่อไม้
งาม
เอองามต้นก็เห็นจุ่มนึงนี่ ของเฮาเพิ่นยังบ่แตกก่อเนาะมันก็เลย คือสีห่างๆ
น้ำมันหู
แต่ลกออกก็ใครอยู่ ต้นมันนะ อาจจะวิน เวียนหัวได้นะคะ เพราะว่า ก้มถอนหญ้านะคะ แบบนี้ ต้นหญ้าแบบนี้นะคะ เป็นดอกแบบนี้ แล้วก็เป็นต้นแบบนี้นะคะนี่ ไม่รู้หญ้าอะไร ต้นสูงๆ ดูบรรยากาศนะคะ ยามเย็นๆ อันนี้เพิ่งใส่ปุ๋ยเมื่อวานเองนะคะ แต่ก็จะได้มาถอนหญ้าเหมือนเดิม หญ้ารก ทำเองก็ถอนหญ้าเองนะคะ งบน้อยนะคะ งบน้อย ช่วยกันคนละไม้ละมือถอนหญ้า หอมผักขะแยงจังเลย เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ กับบรรยากาศนะคะ ท้องทุ่งนานะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ นี่ ถอนหญ้ารอบค่ำนะคะ นี่ นี่นะคะ ดูเหมือนจะสวยนะคะ แต่หญ้าเยอะมากนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ